ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะวันนี้อยู่รายการyim gameอีกแล้วนะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมา เราไม่ได้เล่นเกมนะ เราไม่ได้เล่นเกมอะไรนะ เราจะมาแนะนำช่องของ น่าจะมีประมาณ4ช่องนะ มันก็แหลก เอาช่องใหม่โอเค ก็ ไม่รู้ว่าจะจำได้เปล่า โอเค ช่องแรกภูมิใจนำเสนอก็คือ ช่อง หนึ่งนะ ผู้ประกวดในปีนี้คือ ช่อง กานต์kanza นั่นเองค่ะ ตื้อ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  มาเป็นอย่างนี้ ช่องการ โอ้ไม่ ช่องกานต์kanza นะคะ ก็เป็น ช่องแนวรีวิวอะไรอย่างนี้ นะ ซึ่งมันอาจจะดูปัญญาอ่อน ถ้าเกิดเขามาดูโดนด่าแน่เลย โอเคค่ะ เราไม่ได้ตั้งใจจะว่านะ นะ ขอโทษด้วยนะคะ คุณการ ไม่ใช่การเคเดนนะ โอเคค่ะ ช่องต่อไปที่ภูมิใจนำเสนออีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นช่อง REMEDY Gammer น่าจะใช่นะ อ่านชื่อถูกเปล่าอ่ะ ถูกเปล่าอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคค่ะ ช่อง REMEDY Gammer นะ จะเป็นแนวแคทเกมเหมือนเรานี่แหละค่ะ เอาจริงๆอะ <laughs> ก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีเกม Minecraft ดังเรานะ เพราะว่าเราได้แรงบันดาลใจ ทำไมชอบพูดผิดอย่างนี้ เราได้แรงบันดาลใจมาจากช่องนี้แหละค่ะ จริงๆก็จะเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่การเป็นเพื่อนสนิทเรานะ ก็ นะ ตอนแรกนะคะ ของ REMEDY Gammer เนี่ย เขาชื่อว่าเพนอโมจิ เขาก็เป็นเพื่อนนะ เพื่อนแบบ ไม่ค่อยจะสนิทกันเพราะอยู่บนรถนะ ไม่ได้ อยู่ในอันนั้นนะ ทำไมม้าต้องตามด้วย ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนนะ ก็ เป็นการตอบไปเลยแล้วกันนะคะ ว่ายังเรียนอยู่นะ โอเค เดี๋ยว มันนอกเรื่องนะ โอเคค่ะ ก็ช่องต่อมานะคะ ก็จะเป็น ช่องอะไรวะ ช่อง นะคะ ช่องต่อมานะคะ ก็จะเป็น ช่องที่3นะ ก็จะเป็น Oom jaa นะ ฮะ เออ อุ้มจาเถอะ เออ ช่องอุ้มจาแหลก อุ้มจานะคะ จะเป็นแนวรีวิว นะคะ เป็นแนวรีวิวนะคะ จะพูดทำไม <laughs> โอเค จะพูดทำไม ไม่ชอบ นะโอเค มันแหลกอะ โอเค ขออภัยค่ะ เสียงรบกวน ขออภัยนะคะ ที่มีเสียงรบกวนเนาะ เออ ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปช่องที่สี่ นะ มีสี่ นะ มีสี่ช่องนะคะ ช่องต่อไปนะคะ ช่องที่สี่นะ เป็นช่อง เค้กคาย่าค่ะ เป็นแนวรีวิวนะคะ เขาก็จะพูดประมาณนี้ว่าแบบ ก็หลายคนอาจจะไม่เคยเจอช่องนี้ค่ะ เพราะเขาเพิ่งเปิดช่องนะ แต่ว่าก็เป็นเพื่อนสนิท ไม่สนิทนะคะ ไม่สนิทหรอก จริงๆเขาก็เป็นเพื่อนนะคะ แต่ว่า นะ ไม่ค่อยได้จะพูดคุยกันมากเท่าไหร่นะ ก็ จะเป็นแนวรีวิวนะคะ เขาจะพูดประมาณนี้ว่าแบบ เค้กคายาค่ะ แล้วก็ อะไรวะ ลืม เพลินไปกับการกิน ฟินไปกับการเที่ยว เฟี้ยวไปกับการร้องเพลง อะไรอย่างนี้นะ ตอนนี้ค่ะ เขาก็จะมี สี่ subscribe นะคะ เพิ่งเปิดก็ มีเยอะ subscribe เยอะ ไม่เหมือนเรา เรานี่แบบเพิ่งเปิดนี่มี 0 subscribe โอเค เราขอไม่ขยับมานะ เดี๋ยวมันจะแหลก โอเค ก็มีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าเกิด มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าที่มันแหลกอะไรเงี้ยนะ โอ้ย ช่วงนี้เป็นหวัดนะ โอเคช่วงนี้ก็เป็นหวัดไปเยอะพอสมควร ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย